สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรศินีมัธยมนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทไธสงวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนพุทไธสงนะคะ โรงเรียนพุทไธสงเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะคะ ตอนนี้มีนักเรียนทั้งสิ้นเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คน แล้วก็มีผู้บริหาร ห้า คน แล้วก็ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนค่ะ ดิฉันนะคะเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพุทไธสงเนี่ยเมื่อวันที่ ห้า ตุลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รวมระยะเวลาแล้วก็ สอง ปีนะคะโอเคค่ะสำหรับโรงเรียนพุทไธสงเนี่ยก็จะมีสภาพปัญหาแบ่งเป็นด้านๆดังนี้นะคะ ด้านที่หนึ่ง ด้านนักเรียน นักเรียนเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เข้าห้องนะคะหนีเรียนหลบเรียนนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ชู้สาวนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อ้างอิงจาก เอส เอ อาร์ ของโรงเรียนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่นักเรียนจำนวนที่มีนักเรียนจำนวน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับ สาม ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหกห้า นะคะ ซึ่งต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ร้อยละ เก้าสิบ นะคะ และมีนักเรียนที่มีผลศูนย์รมสเนี่ยจำนวน เก้าพันสามร้อยสิบสอง ตัว คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหกเก้า ซึ่งเกินค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือไม่เกินร้อยละสิบนั่นเองนะคะ ด้านที่สองเนี่ยด้านบริบทของโรงเรียน สภาพของโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอนเท่าไหร่ มีมุมอับในการเป็นแหล่งมั่วสุมเนี่ยเยอะนะคะ โดยเฉพาะห้องน้ำเนี่ยจะเป็นแหล่งมั่วสุมหลักๆเลยของนักเรียนนะคะ ส่วนด้านหลักสูตรเนี่ยสถานศึกษาหลักสูตรของสถานศึกษายังไม่ค่อยตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนชุมชนและผู้ปกครองเท่าที่ควรนะคะ ด้านที่สามนะคะ ด้านบุคลากร กลุ่มสาระหลักๆเนี่ยจะบุคลากรไม่ค่อยเพียงพอนะคะทำให้จากภาระงานอื่นๆที่หลากหลายเนี่ยก็จะส่งผลให้กลุ่มวิชาหลักๆเนี่ยคุณครูไม่สามารถสอนได้เต็มที่เท่าที่ควรนะคะ ด้านที่สี่นะคะ ด้านชุมชน ผู้ปกครองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีฐานะยากจนนะคะ ต้องการให้ลูกเนี่ยจบการศึกษาเพื่อประกอบอาชีพเลยนะคะ แล้วก็ต้องการทุนการศึกษาในระดับป.ตรี ต้องการให้ลูกเนี่ยช่วยงานครอบครัวในระหว่างเรียนนะคะ ผู้ปกครองที่มีศักยภาพเนี่ยก็จะนำบุตรหลานเนี่ยไปเรียนในโรงเรียนที่ยอดนิยม สอง แห่งได้แก่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมและโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์นะคะโรงเรียนพุทไธสงเนี่ยจึงได้จัดทำการวิเคราะห์องค์กรนะคะ SWOT หรือ เอส ดับเบิลยู โอ ที น นะคะ โดยได้รับการร่วมมือจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในการจัดการศึกษานะคะ ประกอบด้วยคณะครู คณะกรรมการนักเรียน แล้วก็ตัวแทนผู้ปกครอง ตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ แล้วก็มีตัวแทนศิษย์เก่าทำให้เราพบสภาพปัญหาจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรคดังนี้ค่ะ จุดแข็งที่เป็นโอกาสของเราเลยนะคะภายในสถานศึกษาเนี่ยครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติงานต่างๆ เนื่องจากการอบรมดูงานนะคะ แล้วก็ได้พัฒนาตนเองให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นนะคะสำหรับจุดแข็งจากภายนอกสถานศึกษาเนี่ยก็คือผู้นำท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะ พร้อมช่วยเหลือโรงเรียนตลอด แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยหลากหลายนักธุรกิจในพื้นที่ก็พร้อมดูแลช่วยเหลือแล้วก็ support นักเรียนหรือว่าโรงเรียนมาโดยตลอดค่ะ จุดอ่อนภายในสถานศึกษานะคะ ก็คือครูบางส่วนเนี่ยขาดการนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ การเรียนการสอนเนี่ยแบบบูรณาการมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ทำให้เนื้อหาในบางวิชาเนี่ยเกิดการซ้ำซ้อนกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ มีภาระงานนอกเหนือจากการสอนเนี่ยค่อนข้างที่จะมากสำหรับ จุดอ่อนภายนอกนะคะ ก็จะเป็นผู้ปกครองเนี่ยมีรายได้น้อย ขาดศักยภาพในการดูแลบุตรหลานนะคะ ก็คืออามาพึ่งโรงเรียนเพียงอย่างเดียวเลยนะคะ ชุมชนเนี่ยไม่เชื่อมั่นในโรงเรียน โดยผู้ปกครองเนี่ยที่มีความพร้อมเนี่ยมักจะส่งลูกหลานไปเรียนในโรงเรียนข้างเคียงค่ะ ได้มีการคิดค้นรูปแบบระบบการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพนะคะ ภายใต้กระบวนการทำงานวงจรเดมิงนะคะ ซึ่งเกิดจากการร่วมกันคิดของผู้บริหารในระดับสูงนะคะ บุคลากรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยต้องการระบบการบริหารที่เป็นอัตลักษณ์ขององค์กร อันจะเป็นระบบที่บริหารอย่างยั่งยืนคือ พี ที เอส สาม คิว Model การนำรูปแบบการบริหารจัดการมาเป็นนวัตกรรมในการขับเคลื่อนองค์กรนะคะ ภายใต้ชื่อ พี เอส ที สาม คิว Model นะคะ นั่นก็คือ P Performance นะคะ คุณภาพนะคะ T Treatment การจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมผู้เรียนตามที่หลักสูตรกำหนดนะคะ โดยมีแผนวิธีการและขั้นตอนในการปฏิบัติงานอย่างมีระบบ S Supervision นะคะ ผู้ควบคุม แล้วก็จะแยกออกมาเป็น สาม Q ดังนี้นะคะ Q ที่ หนึ่ง คือ Quality Standard and Goals นะคะ ก็คือมาตรฐานและเป้าหมายคุณภาพนะคะ เราจะต้องอตั้งมาตรฐานและเป้าหมายคุณภาพที่ชัดเจนนะคะ Q ที่ สอง คือ Quality Management นะคะ ก็คือการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ Q ที่ สาม Quality Innovation นะคะ นวัตกรรมคุณภาพ โดยกระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนในการบริหารจัดการสถานศึกษาค่ะ คิดค้นการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษานะคะ ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครองชุมชน หลักสูตรสถานศึกษานะคะ คือ พิมพ์เขียวทางการศึกษานั่นเองนะคะ มีการสร้างภาคีเครือข่าย ความร่วมมือด้านการศึกษาของโรงเรียนพุทไธสงได้แก่ หนึ่ง สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือ สสวท นั่นเองนะคะ สอง สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ เป็นองค์กรมหาชนนะคะ สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สี่ มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชัยภูมิ ห้า สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ หก วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง เจ็ด โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ แปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ และ เก้า Overseas Chinese University ซึ่งเกิดแผนการเรียนรู้ที่มากกว่า หนึ่ง แผน เช่น แผนการเรียนปกติ แผนการเรียนดนตรี แผนการเรียนศิลปะ แผนการเรียนนาฏศิลป์ แผนการเรียนกีฬา แผนการเรียนวิทย์คณิต แผนการเรียน อี ซี แผนการเรียนภาษาและสังคม แผนการเรียนจีน แผนการเรียนญี่ปุ่น แล้วก็แผนการเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ มีการคิดค้นนวัตกรรมนะคะ ที่นำไปสู่การปรับเปลี่ยนคุณภาพของครู คุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเนี่ยประกอบด้วย สี่ กิจกรรมดังนี้นะคะ กิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยคือการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะ หรือว่า พี แอล ซี นะคะ กิจกรรมที่สองเนี่ยก็จะเป็นการนิเทศภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สำหรับกิจกรรมที่สามเนี่ยก็คือกิจกรรมเรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมรุ่น แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะคะก็คือหมอภาษาแก้ปัญหาศูนย์รอมศนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยคือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนแล้วก็ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ลดปริมาณการติดศูนย์รอมศแล้วก็มผของนักเรียนโรงเรียนพุทไธสง สอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและหกเนี่ยจบการศึกษามากยิ่งขึ้นนะคะ สาม เพื่อส่งเสริมให้ครูเนี่ยจัดกิจกรรมแบบเชิงรุกหรือ Active Learning ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้หรือการ พี แอล ซี นั่นเองนะคะ โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา ประกอบด้วยการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะคะ สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือว่า best practice นะคะ เป็นโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาทั้งครูผู้สอนและนักเรียนควบคู่กันไป ด้วยการอาศัยความเป็นกัลยาณมิตร ด้วยกระบวนการทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้บริหารและก็ครูผู้สอนนะคะ เน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหา แสวงหาวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนานักเรียนนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ครูเนี่ยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกหรือว่า active learning ร่วมกันสะท้อนผลนะคะ ชื่นชมยินดีกับความสำเร็จจากการนำแผนการเรียนรู้เนี่ยเข้าสู่ห้องเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ผลการเรียนในระดับ สาม หรือว่าระดับดีขึ้นไปเนี่ย ร้อยละ เจ็ด สิบจุดหกเก้า นะคะ แล้วก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยผลการเรียนในระดับ สาม เนี่ยหรือว่าระดับดีขึ้นไปก็จะเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดหกศูนย์ นะคะ ปีการศึกษา หกหก ก็เป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหกห้า นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นในแต่ละปี คิดค้นรูปแบบการสร้างเครือข่ายนะคะ แล้วก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงองค์กรไปสู่ในทิศทางที่ดี ส่งผลทำให้เกิดการยอมรับในวงกว้าง เครือข่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาทำให้เกิดนวัตกรรมและเครือข่ายได้แก่ นวัตกรรม หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง โครงการเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ นวัตกรรมโค้ชกีฬาวอลเลย์บอล โค้ชกีฬาฟุตบอล โค้ชกีฬาบาสเกตบอล สำหรับเครือข่ายนะคะ ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง เครือข่ายชมรมผู้ปกครอง และก็ชมรมครูเก่าโรงเรียนพุทไธสง สอง เครือข่ายชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนพุทไธสง สาม คุณสุรชัยริมวิไลกุลนะคะ คณะกรรมการผู้จัดการในเครือริมเจ๊กฮงกรุ๊ป สี่ เครือข่ายสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะ จัดระบบห้องเรียนเครือข่ายและทุนการศึกษาจนจบระดับปริญญาตรี แล้วก็ ห้า คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ พัฒนาด้านวิชาการ เกิดการเปลี่ยนแปลงองค์กร ดังนี้ หนึ่ง มีการคิดค้นระบบการพัฒนา เกิดการเปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นของผู้ปกครองและชุมชนนะคะทำให้ผู้ปกครองและชุมชนเนี่ยส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน แล้วก็ส่งผลให้ยอดนักเรียนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้จากปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยโรงเรียนพุทไธสงมีจำนวนนักเรียนเพียงแค่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน ในปี หกสิบห้า เนี่ยจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น เก้าร้อยยี่สิบหก คนนะคะ แล้วก็ใน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น เก้าร้อยเก้า คน สถิติศูนย์รมสมผเนี่ยก็มีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญ สอง จากการพัฒนานวัตกรรม พี ที เอส สาม คิว Model ส่งผลให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม แล้วก็ หก เนี่ยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจบพร้อมรุ่นเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีนักเรียนม สาม และม หก เนี่ยจบการศึกษาร้อยละ เจ็ดสิบจุดเก้าแปด และ แปดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีนักเรียนชั้นม สาม แล้วก็ม หก เนี่ยจบการศึกษาเป็นคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหก แล้วก็ แปดสิบห้าจุดสอง นะคะ ปีการศึกษา หกหก มีนักเรียนม สาม และม หก จบปีการศึกษาก็คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปด แล้วก็ แปดสิบสามจุดแปดศูนย์ ศูนย์รมสมผเนี่ยลดลงนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า นะคะ ส่วนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคิดเป็นร้อยละเพียง สามสิบจุดห้าสาม นะคะ ปี หกหก เนี่ยก็ลดลงเหลือเพียง ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ โรงเรียนพุทไธสงนะคะได้มีการผ่านประเมินในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากลนะคะที่ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับ โอ เบค คิว เอ นะคะของปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันคุณภาพในด้านการบริหารจัดการที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีหลักสูตรที่เป็นสากล จากการรายงานประกันคุณภาพภายนอกของสมศนะคะ มีผลการตรวจเยี่ยมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ในระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน มีการตรวจเยี่ยมโดยคณะกรรมการ โอ บี อี ซี คิว เอ ตรวจเยี่ยมโดยคณะกรรมการสมศนะคะ แล้วก็มีการต้อนรับคณะศึกษาดูงาน โดยคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร เกี่ยวกับการบริหารการศึกษา แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในระดับมัธยมศึกษานะคะ มีการไปศึกษาดูงานโรงเรียนข้างเคียงนะคะ แล้วก็โรงเรียนในภาคอีสานเนี่ยมากกว่า ยี่สิบเอ็ด แห่งนะคะ แล้วก็มีการเผยแพร่ทางเว็บไซต์โรงเรียนอีกด้วยค่ะ สำหรับข้อมูลของโรงเรียนพุทไธสงก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณค่ะ